ข่าวพิธีบวชคุณนาคขึ้นเป็นสามเณร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณ ณ อุโบสถชั้นสี่ เฮือนศูนย์ศูนย์ มีพิธีบวชคุณนาคแก่งแก่น รักพงษ์อโศก และคุณนาคเพชรร่มพุทธ รักพงษ์อโศก ขึ้นเป็นสามเณรค่ะ หลังจากที่ใช้เวลาปฏิบัติตนตามขั้นตอนระยะเวลา จากอารามิกผู้ปฏิบัติหรือปะและนาคจนครบกำหนดแล้วค่ะ โดยผ่านมติเป็นเอกฉันท์จากหมู่สมณะและหมู่สิกขมาศค่ะ ให้เลื่อนฐานะขึ้นเป็นสามเณร โดยมีท่านสมณะเดินดินติกขวิโลเป็นสมณะอุปัชฌาย์ค่ะ ในงานบวชครั้งนี้มีท่านสมณะและพี่น้องจากบวรศรีษะอโศก คุณแม่และญาติของสามเณรเพชรล่มพุทธมาร่วมงานบวชครั้งนี้ด้วยค่ะ หลังจากเสร็จพิธีสามเณรทั้งสองรูปได้เข้ากราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้ถึงงานปีใหม่ตลาดอาริยะ หกเจ็ด แล้วนะคะ เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ทีมกสิกรรมบ้านราชได้ช่วยกันปลูกผักไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ ซึ่งที่ปลูกก่อนหน้านี้ก็ต้องช่วยกันถอนหญ้าออกจากแปลงค่ะ ไปติดตามกันค่ะว่าแต่ละคุ้มสีไปช่วยงานที่สวนใดกันบ้าง สีส้มไปสวน สองห้าห้า ช่วยกันทำแปลงเพื่อปลูกผักบุ้งและปลูกขึ้นช่าย เตรียมไว้ใช้งานปีใหม่ตลาดอาริยะที่จะมาถึงค่ะ
ได้รับการประสานมาจากทีมงานตลาดอาริยาบาทเดียวนะคะ บอกว่าโอ้ปีนี้ก็ประมาณน้อยนะคะ ก็เลยว่าช่วยปลูกให้หน่อย ต้นหอมหอมแบ่งนะคะ ผักชี ขึ้นช่าย นะแล้วก็เตรียมปลูกหัวไชเท้าหัวไชเท้าเราปลูกไว้แล้วนะผักบุ้งทันนะคือหน้าหนาวนี้จะใช้เวลาประมาณสามสิบวัน ถึงจะโตพอกิน ถ้าเป็นหน้าร้อนสิบแปดวันค่ะ
สีเหลืองไปสวนเพื่อฟ้าดินช่วยกันถอนหญ้าที่แปลงกระหล่ำปีค่ะ
วันนี้เรามีการโฮมแหงมาเอาหญ้าหญ้าแห้วหมูหรือหญ้าอย่างอื่นออกจากแปลง กะหล่ำปลีครับ จากที่เราลงแปลงงานวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าเราอยากกินกะหล่ำปลีหรือว่าผักไร้สารจริงๆนะครับ เราต้องลงทุนลงทุนแลกเปลี่ยนเอาหญ้าออก เพราะเพราะว่าของฟรีมันไม่มีในโลก ก็มีกะหล่ำปี บรอกโคลีผักกาดขาวปลีกะหล่ำหลอกแล้วก็อื่นๆอาจจะเป็นพวกหอมพวกอะไร นะแต่ว่าคือความตั้งใจของเราต้องการจะให้ช่วงปีใหม่หรือว่าเดือนมกราคมกุมภาเราต้องการจะให้แปลงเจ็ดไร่สวนเพื่อฟ้าดินเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตมีอะไรที่หลากหลายครับผมครับ
สีม่วงไปสวนแม่เปิ้ลช่วยกันรื้อแปลงผักปลังเพื่อเตรียมปลูกกระเทียมค่ะ โดยยังเหลือแปลงผักปลังไว้ใช้อีกสี่แปลงค่ะ สีแดงไปสวนแม่เปลี่ยนช่วยกันขนดินใส่แปลงเพอร์มาคัลเจอร์เพื่อเตรียมปลูกกระเทียมค่ะ และปลูกผักที่ทางโรงครัวต้องการ ส่วนสีชมพูค่ะไปสวนเผือกเฟสหนึ่ง คุณติ๊กชื่นชมธรรม ผู้ดูแลบอกว่าวันนี้มีสามงานด้วยกัน หนึ่ง เอาพลาสติกปูคลุมหญ้า สอง ขนแกลบดำเททับหญ้าระหว่างแปลงเผือก ซึ่งเป็นการทดลองค่ะเพื่อดูว่าจะควบคุมหญ้าได้มากขนาดไหน และ สาม ช่วยกันถอนหญ้าในแปลงเผือกค่ะ กิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สำนักปีข่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสอง สามสิบ นาที ทีมนาสวนแปดแปด โดยคุณร้อยล่าปากบาน คุณสุดาใจดี เกี่ยวข้าวเหนียวพันแล้วเตะไว้เครื่อง เสร็จแล้วในพื้นที่หกไร่ข้าวในนามีต้นยาวหลวงใหญ่มากล้มลงทำให้เกี่ยวหญ้ามีหลงอยู่ไม่น้อยในพื้นที่หกไร่ก็ได้ข้าวทั้งหมดก็สิบสี่กระสอบรวกหรือประมาณสองเต้ากว่าๆคุณลอยล่าบอกว่าอยากให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญของข้าวพอทุกๆคนกินข้าวเป็นหลักปลูกข้าวได้ทุกๆอย่างเช่นได้ทั้งรำได้ทั้งฟางได้ข้าวรับประทานถ้าหากมีโอกาสก็จะปลูกข้าวเหนียวพันหอมที่สุดด้วยค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ยามเมื่อข้าวในนาถึงคาเก็บเกี่ยว หนุ่มสาวชักชวนจับเกี่ยวเกี่ยวรวงเหลืองทอง
ค่ะ ราชธานีอโศกยินดีต้อนรับเเด็กๆ และก็คุณครูทุกคนนะคะ
รายงานข่าวผู้มาเยือนในรอบสัปดาห์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้มาเยือน สอง คณะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โรงเรียนบ้านคันพลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี นักเรียนชั้น ป สี่ ถึง ม สาม และคณะครูรวม สี่สิบแปด คน มาทัศนศึกษาเชิงบูรณาการด้านการศึกษา กสิกรรม และวิถีชุมชน ในเวลาไล่เลี่ยกันอีกหนึ่งรถบัสจากโรงเรียนตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นอนุบาล สาม ถึง ป หก รวมคณะครู ห้าสิบ คน ทีมต้อนรับได้จัดสันทนาการพัฒนาทักษะก่อนลงเล่นน้ำ พุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน มี สี่ คณะ ห้า โรงเรียน โรงเรียนบ้านสร้างเม็ก อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และคณะครูรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านคำเตย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นประถมปีที่ หนึ่ง ถึง หก และคณะครูรวม ห้าสิบสี่ คน ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา มี สอง โรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าลาดโนนตูม และโรงเรียนบ้านเซโนโนนม่วง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ชั้นอนุบาลถึง ป หก ซึ่งมาจากตำบลเดียวกัน หลังจากไปเที่ยวที่อื่นมาแล้ว เด็กเด็กๆบอกครูว่าไม่เดินอีกแล้วได้ไหม ท่าทีเด็กๆทั้งร้อนทั้งเหนื่อย พอครูบอกให้เล่นน้ำได้ต่างเฮกันลั่น มีเด็กชายอายุหกขวบไม่กล้าลงสระ บอกกลัวฮิปโปที่อ้าปากกว้าง จนคุณแม่กับพี่เลี้ยงต้องมาลุ้นกันอยู่นาน ปิดท้ายวันนี้เกือบห้าโมงเย็น จากโรงเรียนบ้านโดนบางโนน จานเสาเล้า อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ นักเรียนชั้นประถมและคณะครู ผู้ปกครองรวม สี่สิบ คน ขอแวะชมน้ำตกโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นักเรียนชั้นอนุบาลถึง ป สาม และคณะครูรวม หกสิบ คน ผ่านมาทางราชธานีอโศกในช่วงบ่าย ตั้งใจจะแวะมาเพียงครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่ามาสัมผัสความสุขอย่างคาดไม่ถึง เด็กๆเรียกร้องขอลงเล่นน้ำ เพราะเป็นเด็กเล็กและไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ต่อรองกันอยู่นานจนอุบาสิการินอุรา ผ่านมาจึงให้การต้อนรับ สร้างความมั่นใจให้เด็กลงเล่นน้ำได้ พร้อมทั้งสอนวิธีกระโดดน้ำ เล่นสไลเดอร์ และทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเด็กอยู่ข้างสระน้ำ คณะครูจึงรู้สึกสบายใจ ปล่อยเด็กเล่นน้ำอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งคุณครูประทับใจมาก บอกว่าวันพรุ่งนี้จะขอพาเด็กโตมาเล่นน้ำอีกหนึ่งชุด ศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา โรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวมทั้งคณะครู หกสิบห้า คน มาเล่นน้ำอย่างเดียว สอง ชั่วโมงเต็มๆ คุณครูถามใครอยากกลับมาเล่นน้ำที่นี่อีก นักเรียนต่างพากันยกมืออย่างมีความสุข ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ หมู่บ้านราชธานีอโศก ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน หากท่านมาเป็นกลุ่มองค์กรขอความร่วมมือแจ้งให้ทีมงานรับทราบล่วงหน้า เพื่อที่จะจัดสรรสถานที่จอดรถ และให้การดูแลผู้มาเยือนอย่างทั่วถึง ติดตามเราได้ทางเพจหมู่บ้านราชธานีอโศก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ